รยากาศดีๆ แบบนี้ก็ฟรี ไม่ว่าจะเป็นที่พักนะคะ ห้องน้ำนะคะ อาหารแล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยทั้งหมดนี่ฟรี ทั้งหมดนี่ก็ฟรี เตียงตู้เย็น น้ำแอลกอฮอล์ผ้าผ้าห่มทุกคนคะตอนนี้นะคะต้ากำลังไปพักผ่อนค่ะในช่วงวันหยุดยาวนะคะ ไปแวะชาร์จพลังไฟให้กับตัวเองหน่อยค่ะ แต่ว่าเนี่ยได้ข้อมูลมานะคะ ว่ามันมีที่พักฟรีค่ะ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ เรานะคะสายเที่ยวเนี่ยได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ ก็ต้องไปดูกันหน่อยค่ะว่าฟรีจริงหรือเปล่า ตามไปดูกับต้าเลยนะคะ ตอนนี้นะคะต้าก็อยู่ที่ด่านผ่านทางวังน้อยแล้วค่ะ จุดพักรถนะคะสำหรับคนเดินทางไกลค่ะ ถ้าเกิดเดินทางไกลเนี่ยนะคะ เกิดอาการง่วง อย่าฝืนขับรถต่อไปนะคะ มาแวะพักงีบได้นะคะ ถ้าเกิดเราฝืนขับต่อไปเนี่ยมันอันตรายค่ะต้านะคะทำการกดจองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูทำการจองห้องพักมาค่ะ ชื่อมานิตาค่ะ มีไหมคะ
โอเคครับ จองหนึ่งห้องนะครับ
พาคุณดูไปดูห้องพักได้ไหมคะ
ได้เลยครับเชิญนะครับห้องพักทางนี้ครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องพักนะคะที่บริการนะคะที่ด่านผ่านทางวังน้อยนะคะยังเข้ามาถึงเนี่ยมุมนี้เลยนะคะ ก็คือมีตู้เย็นค่ะตู้เย็นใช้โอ้โหถ้าเกิดใครไม่ชอบน้ำอุณหภูมิห้องน้ำเย็นๆชื่นใจก็มีนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นช่วงโควิดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเจลแอลกอฮอล์เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็มีเตรียมไว้ให้เหมือนกันค่ะ นี่เลยค่ะ สิ่งที่เรารอคอยนะคะ ก็คือเตียงนุ่มๆค่ะ เรื่องความสะอาดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะเขาว่าเปลี่ยนผ้าห่มให้ทุกครั้งที่เรามาเข้าพักนะคะ แวะพักงีบนะคะ ช่วงที่ขับรถมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเหนื่อยเนี่ยนะคะ แบบนี้คือสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ เพราะถ้าเกิดเราง่วงอยู่นะคะ เราไปฝืนขับรถเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าฝืนนะคะ นอกจากที่พักแล้วเขายังมีฟรี Wi-Fi ให้ด้วยนะคะ สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ด้วยค่ะนี่นะคะต้าเชื่อมต่อไว้แล้ว สามารถเช็คได้เลยค่ะว่าเอ้ยเดินทางจากที่นี่ไปที่ต่อไปเนี่ยก็คือมีอินเทอร์เน็ตให้ใช้นะคะ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนี่ยให้แบบครบครันแบบเต็มที่เหมือนไปพักโรงแรมจริง ๆ เลยนะคะ เรียกได้ว่าเต็มคาราเบลกันเลยทีเดียว และตรงนี้นะคะก็คือโซนห้องน้ำค่ะ มีแยกชายหญิงนะคะ แล้วก็มีห้องอาบน้ำให้ด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากอาบน้ำนะคะ และนอกจากที่พักแล้วค่ะ แล้วก็อาหารเนี่ยใครที่อยากยืดเส้นยืดสายนะคะ นี่คือด้านหลังนะคะของที่พักนะคะ นี่มีทั้งพืชผักสวนครัวปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็ยังโซนต้นสนฝั่งนู้นบรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะ ก็สามารถมาเดินเล่นขยับแข้งขยับขาจากการเดินทางไกลได้ด้วยนะคะ บรรยากาศดีๆ แบบนี้ก็ฟรี ไม่ว่าจะเป็นที่พักนะคะ ห้องน้ำนะคะ อาหารแล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยทั้งหมดนี่ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคนที่จะให้ข้อมูลเชิงลึกกับเราได้นะคะ คือผู้บังคับการนะคะตำรวจทางหลวงค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไปกันค่ะ แล้วตอนนี้นะคะป้านะคะก็อยู่กับท่านผู้บังคับการค่ะตำรวจทางหลวงค่ะพลตำรวจตรีเอกราชลิ้มสังกาสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ท่านคะหนูอยากจะทราบที่มาที่ไปของโครงการค่ะว่ามีที่มาที่ไปได้ยังไงคะ
โครงการห้องพักฟรีของตำรวจทางหลวงเนี่ยนะครับต้องเรียนว่าเกิดจากว่าเรามีอุบัติเหตุบนทางหลวงนะครับโดยเฉพาะยิ่งช่วงเทศกาลไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์หรือปีใหม่ที่เกิดจากการหลับในเริ่มมีสถิติสูงขึ้นนะครับพี่น้องประชาชนที่เดินทางไกลครับมีความเหนื่อยล้าแต่ว่า
ขับรถนานๆใช่ไหมคะนานๆเริ่มเพลียค่ะ
ขับรถนานเหนื่อยล้า แต่ถามว่าไปเปิดห้องพักนอนสักครึ่งชั่วโมง2ชั่วโมงหรือนอนสักคืนก่อนไหมแล้วจะไปเขาก็บอกว่ามันเปลืองเงินเป็นที่มาว่าเรามีหน่วยบริการตำรวจทางหลวงที่อยู่ทั่วประเทศเราสามารถนะครับที่จะจัดเป็นที่พักให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางไกลพวกนี้ได้การพักผ่อนนะครับจะช่วยให้การขับขี่รถไม่เกิดความเหนื่อยล้าและไม่เกิดการหลับในครับ
มีทั้งหมดกี่จุดบริการคะ
205 หน่วยบริการนะครับครับ
โอ้ทั่วประเทศเลยเหรอคะ
205 หน่วยบริการเนี่ยเป็นห้องทั้งหมด417 ห้อง
ประชาชนที่ขับรถอยู่เนี่ยอยากที่จะจองห้องพักเนี่ยมีรายละเอียดการจองห้องพักยังไงคะ
ท่านสามารถที่จะเจอหน่วยบริการตำรวจทางหลวงนะครับสังเกตง่ายๆเลยนะริมทางหลวงเป็นป้อมๆนะครับมีสีแดงกับสีเหลืองที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับท่าน walk in เข้าไปเลยครับ
กลัวติดใจห้องพักสบายมากมีคนดูแลตลอดเวลาแล้วอยู่เป็นเดือนมีไหมคะ
ครับ ครับ ยังไม่ถึงนะครับยังไม่ถึงนะครับ
ยังไม่ถึงนะคะ ดู
พักฟรีและมีรวม breakfast ด้วยนะครับโดยทางกับตำรวจเรานี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นใน205
แลดี
หน่วยบริการ417 ห้องนะครับท่านสามารถเข้าไปที่ www นะครับ booking นะครับภาษาอังกฤษ booking.swpdhighwaypolicedepartmentth.com นะครับท่านสามารถไปเลือกได้เลยจะมีแผนที่ประเทศไทยไปจิ้มได้เลยว่าเฮ้ยเราจะเดินทางไปโคราชมีหน่วยบริการไหนพอจิ้มไปเสร็จนะครับก็จะมีว่ามีห้องพักว่างกี่ห้อง
เหมือนไปพักโฮมสเตย์เลยนะคะตอนนี้
ใช่ครับ
เสียงตอบรับจากประชาชนที่ไปเข้าพักเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ปีใหม่ปีก่อนนู้นนะครับก็มีเข้าพักมา16ห้องนะครับสงกรานต์ก็25ห้องดูเหมือนน้อยนะครับแต่เรียนตามตรงว่าสำหรับเราแล้วเนี่ยเราถือว่าเยอะมากเราต้องการให้ผู้มาพักได้มีการพักผ่อนก่อนจะเดินทางต่อเพื่อไม่เกิดการหลับในและเกิดอุบัติเหตุดังนั้นเราเชื่อว่าทั้ง41ท่านเนี่ยนะครับจะเดินทางได้อย่างปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ ข้อมูลตอนนี้นะคะแน่นมากแล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลทุกอย่างด้วยนะคะแต่อีกอย่างหนึ่งค่ะอยากจะให้ฝากถึงประชาชนค่ะที่จะเดินทางกลับบ้านในช่วงปีใหม่นี้นะคะว่ามีอะไรที่อยากจะฝากถึงประชาชนไหมคะ
ครับสิ่งที่กองบังคับการตำรวจทางหลวงเป็นห่วงเป็นใยพวกท่านก็คือความปลอดภัยในการเดินทางสถิติการเกิดอุบัติเหตุนะครับของประเทศไทยอยู่เป็นสูงๆในอันดับต้นๆของโลกสาเหตุหนึ่งนี่นะครับก็มาจากพฤติกรรมการขับขี่ดังนั้นเนี่ยในการเดินทางในช่วงเทศกาลนะครับปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับผมฝากให้ท่านเตรียม3อย่างหนึ่งเลยครับคือเตรียมรถของท่านนะครับให้มีความพร้อมในการที่จะขับขี่ทางไกลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยางระบบเบรกระบบไฟระบบแบตเตอรี่นะครับเพื่อไม่ให้ท่านเสียเวลาและเกิดอุบัติเหตุ2นะครับขอให้ท่านวางแผนในการเดินทางท่านจะออกเดินทางเมื่อไหร่จะไปเส้นทางไหนโดยเฉพาะยิ่งในเส้นทางที่ท่านไม่คุ้นเคยควรที่จะศึกษารายละเอียดให้มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะยิ่งในการเดินทางช่วงกลางคืนและสิ่งสุดท้ายครับการเตรียมตัวท่านให้พร้อมครับทั้งในเรื่องของการพักผ่อนในเรื่องของทักษะในการขับขี่ในเรื่องของการมีสติกรุณาอย่าเล่นโทรศัพท์เล่นมือถือ แชทไลน์ในระหว่างขับรถ เพราะว่าเวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีครับมันอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อท่านนะครับแล้วก็ผู้ร่วมทางของท่านได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการมีน้ำใจกันบนถนน ให้อภัยซึ่งกันและกัน เราอย่ามาเสียเวลาเล็กๆน้อยๆนะครับกับอารมณ์ที่คุกรุ่นขึ้นบ้างนะครับให้อภัยให้กันซะนะครับแล้วผมเชื่อว่าปีใหม่นี้นะครับทุกท่านจะเดินทางไปฉลองปีใหม่และเดินทางกลับนะครับภูมิลำเนาได้อย่างปลอดภัยนะครับขอบคุณครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคำแนะนำดีๆนะคะ จากท่านผู้บังคับการมากๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะต้าก็อยู่กับคุณสมพรจันกรีนภาวงศ์นะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการนะคะ บริษัทสยาม GS Sale จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณสมพรคะต้าอยากทราบค่ะว่าทางภาคเอกชนนะคะ อย่าง GS Battery เนี่ยมีส่วนช่วยเข้ามาในโครงการนี้ยังไงบ้างคะ
สำหรับ GS Battery นะครับเราสนับสนุนโครงการตำรวจทางหลวงมาก็ปีนี้เป็นปีที่ 7 จะขึ้นปีที่ 8 แล้วนะครับ
ค่ะ
GS Battery เราเองเนี่ยเราก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับรถยนต์ก็เลยมาสนับสนุนกับตำรวจทางหลวงโดยที่เรามอบน้ำดื่ม 10,000 ขวด
หมื่นขวดเลยเหรอคะ
ครับ 200 กว่าแห่ง
ทั่วประเทศไทยเลยไหมคะ
ทั่วประเทศเลยผ้าเย็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สเปรย์แอลกอฮอล์
จำเป็นมากค่ะ
นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่เราทำต่อเนื่องกันมาแล้วก็ปีนี้เราเสริมเข้ามาเราเห็นว่าทางหลวงเองเนี่ยมีพื้นที่บริการที่สวยงามบางพื้นที่เนี่ยจะมีลานที่สามารถกางเต็นท์ได้
แล้วปีนี้ก็คืออากาศดีมากฤดูหนาวทำงานอย่างเต็มที่เลย
ใช่ครับเราก็เลยเตรียมเต็นท์นะครับ
อย่างที่เห็นข้างหลังนี้เลยใช่ไหมคะ
อย่างที่เห็นด้านหลังนี้แล้วก็นอกจากเต็นท์แล้วก็จะมีผ้าห่มนะครับไว้ให้บริการ
ค่ะ ต้าชอบไอเดียเต็นท์มากเลยค่ะคือแทนที่จะเป็นการพักแค่ชั่วคราวเนี่ยการมีเต็นท์เข้ามาเหมือนเราพักผ่อนไปในตัวในช่วงเดินทางด้วยเป็นไอเดียที่น่ารักมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ก็ต้องลองดูครับเป็นอะไรที่แปลกใหม่
คุณสมพรคะอยากให้แนะนำวิธีการตรวจความพร้อมของเครื่องยนต์หรือว่าแบตเตอรี่ก่อนเดินทางค่ะ
อย่างแรกเลยที่จะต้องดูก็คือเรื่องของแบตเตอรี่อายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ใช้มาประมาณสักเท่าไหร่แล้วโดยทั่วไปแบตเตอรี่ลูกหนึ่งก็จะมีอายุการใช้งานอยู่ประมาณปีครึ่งถึง2ปี
ค่ะ
นะครับระดับน้ำกลั่นคือเวลาใช้งานบ้านเราเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นประเทศเมืองร้อนการระเหยของน้ำกลั่นก็จะมีส่วน
ค่ะ ก็จะสูงใช่ไหมคะ
คือถ้าตัวของน้ำกลั่นเนี่ยระเหยนะครับความเข้มข้นของกรดจะสูง นะครับก็จะทำให้คุณภาพของแบตเตอรี่เนี่ยลดลง
ถ้าไม่มีแบตเตอรี่เนี่ยก็คือสตาร์ทออกเดินทางไม่ได้อย่างนี้ถ้าเกิดแบตเตอรี่รถหมดทำยังไงคะ
อันแรกเลยก็คือเราดูว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าในรถยนต์เราเริ่มทำงานช้าลงไหมเดี๋ยวนี้รถมันจะเป็นปุ่ม
เป็นปุ่มใช่ค่ะเป็นปุ่มกด
ใช่ไหมฮะแล้วกดปุ๊บแล้วชึ่งเลยอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเริ่ม
คือปกติค่ะ
อึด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 
น้องเริ่มตื่นเช้าน้องเริ่มรู้สึกว่ายังไม่อยากทำงานมีความงัวเงียเกิดขึ้นแสดงว่าแบตเริ่มอ่อนใช่ไหมคะ
ครับ ครับ อาจจะเริ่มอ่อนนะครับอันนี้ก็แนะนำให้รีบไปแวะที่ร้านแบตเตอรี่ตัวแทนจำหน่ายของ GS Battery ช่วงนี้ก็สามารถที่จะไปได้เลยแบตหมดกด 1380
อย่างนี้คือโทรมาแล้วมาหาถึงที่เลยไหมคะ
ทันทีครับ
เฮ้ย
ภายใน 30 นาที อันนี้เป็นสิ่งที่เราวางเครือข่ายไว้
ทั่วประเทศไทยเลยใช่ไหมคะ
ทั่วประเทศไทยเลย
ดูแลดีแล้วก็ดูแลทุกที่แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นลูกค้า GS Battery เนี่ยมีสิทธิประโยชน์หรือว่ามีการดูแลยังไงบ้างคะ
อายุการรับประกัน
อื
ของแบตเตอรี่นะครับด้านบนของแบตเตอรี่ตอนนี้เรามี
ม ค่ะ
QR code
อื
นะครับลูกค้าสามารถที่จะสแกนนะครับเพื่อลงทะเบียนการรับประกัน
ม ค่ะ อื
ผ่าน
ม
Line Official ของเรา
ค่ะ
นะครับบางท่านอาจจะไม่ได้สแกนณตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะเข้าไปที่แอดนะครับ GS Battery
ทางไลน์ใช่ไหมคะได้เลยใช่ไหมคะ
นะครับทาง Line Official ก็สามารถลงทะเบียนได้เช่นเดียวกัน
อืมค่ะ
สิทธิประโยชน์สำหรับผู้ลงทะเบียนออนไลน์ตรงนี้ปกติการรับประกันแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็น 1 ปีหรือ 20,000 กิโลแต่ตอนนี้เราเพิ่มให้อีก 3 เดือนหรือ 5,000 โล
อื
ก็คือรวมเป็น
ม
15 เดือนหรือ 25,000 กิโล
ค่ะ อืมก็คือถ้าเกิดเราเนี่ยนะคะลงทะเบียนออนไลน์ก็จะมีสิทธิพิเศษเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สิทธิประโยชน์ดีๆแบบนี้นะคะถ้าเกิดใครที่สนใจแล้วก็ดูอยู่เนี่ยนะคะอยากจะมาเป็นลูกค้าของ GS Battery สามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
Call Center 1380 นะครับ
ค่ะ
Line Official แล้วเราก็ยังมีช่องทางอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ในช่องทางที่เดี๋ยวขึ้นตรงนี้
ได้ค่ะเดี๋ยววิ่งให้ทางด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ
นะ ครับ
ต้องขอขอบคุณคุณสมพรมากเลยนะคะสำหรับข้อมูลในวันนี้นะคะทิ้งท้ายค่ะอยากให้คุณสมพรนะคะอวยพรให้กับประชาชนที่จะเดินทางในช่วงนี้ค่ะ
ครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับก็ผมในนามของบริษัท GS Battery นะครับอยากจะอวยพรให้ทุกท่านเนี่ยนะครับเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็ปลอดเรื่องของโควิดด้วยนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแบตหมดกด 1380 เราพร้อมให้บริการทุกท่านภายใน 30 นาทีนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
อย่างที่บอกนะคะ ปีนี้นอกจากห้องพักแล้วเนี่ยมีเต็นท์ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเมืองไทยเนี่ยอากาศดีแล้วก็บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปรีวิวเต็นท์ดูว่าจะสบายแค่ไหนนะคะ นี่เลยกว้างขวางมากผ้าห่มใหญ่จริงจังมากนะ มันจริงจังโอเคเดี๋ยวพี่ไปถ่ายต่อกันได้เลยนะคะหนูจะนอนตรงนี้แล้วมีใครเขารีวิวจริงจังขนาดนี้ไหมคือเต็นท์มันสบายจริงๆนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาลองนอนดูผ้าห่มนุ่มๆเพราะฉะนั้นนะคะ ปีใหม่ปีนี้นะคะ อย่าลืมแวะพักเดินทางแล้วก็มานอนเต็นท์กันได้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะทาง GS Battery นะคะ ที่ร่วมมือกับกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะคะ กับโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ ปีใหม่นี้เดินทางไกล หยุดพักชาร์จ พลังไฟ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางกันนะคะทุกคน